ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้เป็นชุดโค้งสุดท้าย สอง ตัวบน งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยสูตรการคำนวณหลักสิบค่ะ จะใช้หลักสิบบวกกัน สาม ครั้งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก ศูนย์ บวก สอง บวก หนึ่ง นะคะ และหลักหน่วยจะใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยบวกสิบล่างผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก ศูนย์ บวก หก บวก สอง บวก หนึ่ง ค่ะ และนำทั้งสองสูตรมาจับคู่ชุดวินกันนะคะเป็นสูตร สอง ตัวบนปักหลักไม่ต้องกลับหลักนะคะ สูตรหลักสิบแอดมินจะขีดเส้นสีแดงและหลักหน่วยจะขีดเส้นสีฟ้าค่ะ เดี๋ยวมาคำนวณงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปพร้อมกันเลยนะคะ วิธีการคำนวณก็จะใช้ผลการออกรางวัลของงวดก่อนนะ แปด เก้า ศูนย์ สี่ สอง สอง และ สอง ตัวล่างออก หนึ่ง เก้า นะคะ เป็นตัวตั้งค่ะ เดี๋ยวเริ่มคำนวณไปพร้อมกันเลยเริ่มจากสูตรสีแดงใช้หลักสิบบวกกัน สาม ครั้งใช้ สอง บวก สอง บวก สอง ค่ะ สอง บวก สอง ได้ สี่ สี่ บวก สอง ได้ หก นำ หก มาบวกเลขคงที่ หก บวก ศูนย์ ได้ หก หก บวก สอง ได้ แปด แปด บวก หนึ่ง ได้ เก้า ค่ะ ปักหลักสิบนะคะ ได้เลข หก แปด เก้ามาดูสูตรหลักหน่วยค่ะ ใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยบวกสิบล่างคือ แปด บวก สอง บวก หนึ่ง แปด บวก สอง ได้ สิบ สิบ บวก หนึ่ง ได้ สิบเอ็ด ค่ะ นำเลขหนึ่งมาบวก หนึ่ง บวก ศูนย์ ได้ หนึ่ง หนึ่ง บวก หก ได้ เจ็ด เจ็ด บวก สอง ได้ เก้า เก้า บวก หนึ่ง ได้ สิบ ใส่ ศูนย์ ค่ะ ปักหลักหน่วยจะได้เลข หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์นำทั้งสองหลักนะคะ สิบ และหน่วยมาจับเป็นคู่ชุด สอง ตัวบนค่ะ อันนี้เป็นสูตรปักหลักคือไม่ต้องกลับหลักนะคะ หลักสิบหลักหน่วยตรงๆเลยนะคะ ก็จะได้เลข หก หนึ่ง หก เจ็ด หก เก้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เก้า แปด ศูนย์ และเก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า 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 ศูนย์ค่ะ ในชุดนี้นะคะแอดมินจะลองนำมาชนให้เพื่อนค่ะชนกับสูตรเลขท้ายสองตัวบนและสูตรแต้มรวมสองตัวบนนะคะที่ลงไว้ให้เนาะสูตรนี้เป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องมาจากงวดก่อนนะคะแต้มรวมจะได้แต้มสองแต้มห้าแต้มหกมาดูค่ะว่าแต้มไหนที่มันชนกับเลขเด่นในสูตรนี้บ้างนะคะ ดูที่ตัวแรกนะคะ หก หนึ่งนะคะหกบวกหนึ่งได้เจ็ดก็ไม่ไม่ได้เข้าแต้มไหนนะคะ ต่อไปหก เจ็ดได้สิบสามได้แต้มสามไม่มี หก เก้าเป็นสิบห้าค่ะสิบห้าเข้าแต้มห้า ก็จะมีตัวนี้นะคะ หก เก้า เก้า หกนะคะที่เข้าที่แต้มห้านะต่อไป หก ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หกบวกกันเข้าแต้มหกค่ะ แปดบวกหนึ่งได้เจ็ด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้าเข้าแต้มห้าก็มีแปด เจ็ดนะคะ แปด เก้าได้เจ็ด แปด ศูนย์ได้แปด เก้า หนึ่งได้สิบ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ดเข้าแต้มหก สำหรับสูตรสองตัวบนชุดนี้นะคะถ้าเพื่อนนำมาชนกับสูตรแต้มรวมสองตัวบนที่แอดมินลงให้นะคะก็จะชนกันอยู่ที่เลขหก เก้า หก ศูนย์ แปด เจ็ด และเก้า เจ็ดนะคะถ้าชนสูตรเลขท้ายสองตัวบนนะ ต่อไปค่ะสูตรเด่นบนระยะยาว สามสิบลบหนึ่ง งวดนะคะที่ลงไว้ให้กับสูตรเด่นบนระยะยาว สี่สิบสองลบหนึ่ง งวดทั้งสองสูตรนี้เมื่อจับคู่ชุดมาชนกันนะคะมันจะชนกันอยู่ที่เลขห้าและเลขแปดค่ะ มันก็จะน่าสนใจว่าถ้าสูตรไหนมีเลขห้าและเลขแปดก็น่าเก็บไว้พิจารณานะคะสำหรับใน สูตรนี้สองตัวบนนะคะก็จะมี แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เก้า และแปด ศูนย์ค่ะ นี่นะสำหรับการชนเลขเด่นที่ชนกันสองตัวนะคะ ส่วนเลขเด่นตัวอื่นก็จะมีเลขสองเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขเก้านะคะเพื่อนก็ลองไปเลือกดูนะ ใครมีเลขไหนโดนใจนะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่เฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ